มันต้องเป็นแบบนี้ด้วยเนี่ย ผมไม่รู้จะคิดเล่นอะไรดีอะ แมปคนไทยก็แทบไม่มีแต่ก็มีอยู่สงครามไทยปะทะอังกฤษ ทหารเยอรมันกับสายฟ้าอยู่ที่คนไทยเยอะๆนั่นแหละ ยิงได้แล้วทหารเยอรมันบอก รูป sniper แล้วเขียนหน้า sniper ว่า ไทยดาราต้องไปถ่ายคลิปอีก แล้วก็คนแดงก็เขียนว่าเรา เอ้ยมันหาเรื่อง เออดีนะหมดเวลาพอดีอะ พิมพ์กันว่าเราทำคลิปอยู่ แป๊บนึงนะ หนึ่งพิมพ์ไปเขียนมาบอกด้วย เราทำคลิปอยู่ เรา ไม่อยากดีกว่า เดี๋ยวมีปัญหา หยุด ยิงได้ แล้วเขียนอะไรของแกเนี่ยเราได้ยิงหนึ่งครั้งเลย เรามีช่อง นะ โอ้จุดจุดจุดกำลังทำอาหารทุยนั่นมันอะไรน่ากระถางต้นไม้ แบบนี้เอาเปรียบทหารเยอรมันเอา เฮ้ย แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะต่อเต่าหายไปแล้ว ตอนนี้ กำ มี บีดี ตัวนี้มันเป็นแบบที่มันเป็นแย่กับไก่บ้าพลังแต่ผมไม่รู้มันนับหรือเปล่านะผมยังไม่แน่ใจผมเดี๋ยวผมมาคิดอีกทีแล้วกันนะว่ามันนับหรือเปล่า ของ EP อ่ะ ช่องเราจำได้อยู่ พล ทับ ฮะเขียนไงวะ เขียนไงว่าช่อง เขียนลืมมั้งส่วนแป๊บหนึ่งนะมาดูที่ช่องแล้วมันจะมีปัญหานิดนึงอย่ามาว่าผมแล้วกันนะ นั่นพิมพ์แป๊บหนึ่งนะ มีบางคนมีแต่เลิกทำละ ช่อง มันลิ้นพันอะ เฮ้ย ตกใจ เราเอาเปรียบนายไงนายมีตั้งสาม มันทำอะไร ทำไมขาฉันมันทำเรามีแต่สอง 3 ต่อ 2ดิ เออ 3 ต่อ 2 ต่อ 3แต่ที่จริงจะเขียนว่า3 ต่อ 2แต่เขียนผิด เฮ้ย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  ตอนนี้มันโดดเอ้ย มันหาเรื่อง โอ้โห เกือบตาย เออคนนั้นก็เป็นไทยเหมือนกันแต่ดูแทบไม่ออก ซิงเอเคโบ นักรบ อะ ทำไมนะ ต้องรอเหรอ ติดอะไรเนี่ยติดซอก อ้าวไทยฆ่าทหารเยอรมันเยอรมันฆ่าทหารไทย โอ้ ว้า เออก็ ซิง ออกไปเลย ไอ้นี่บอกว่าทหารมันฆ่าเรา โอ้ยเท่มาก ยา อุ้มแม่เป็นทหาร คนอะไรไม่บอก โอ้ยมันหาเรื่องเลย โอ้รถฉันปลิวไปนู่นแล้ว ยิงทิ้งแล้วก็เสร็จใหม่เป็นอีกคันหนึ่ง เสียไม่ติดเจ้าหมายความว่าเจ้านี่มันบัก เงอะเสียไม่ติดออกค้าง อ้าวติดกันสามคัน เสีย โอ้ย โคตรไม่มีความเป็นลำผู้ชาย ผู้ชาย เลิกยิง อ่ะมีคนออกหนึ่ง ซีแอ เราไม่เกี่ยวเด้อเราไม่เกี่ยว เราไม่เกี่ยว ไม่มีเกี่ยวผิด เราไม่เกี่ยว เราขับดีๆอยู่แล้วยังมาโทษเราอีก มันฆ่ากันตอนไหนนอกจากไอ้คนเมื่อกี้เพราะไอ้คนเมื่อกี้มันมาจะยิงเพื่อนทีมเรา XD ไม่เกี่ยวเพราะเพิ่งมา ไหนวะใครวะ อ๋อ XD สายฟ้า XD 2K เราเขียนกำกับด้วยว่าสายฟ้า XD หยุดยิงนะ โอเค หยุดดูนี่การกระทำของเจ้ามาผิดกฎหมายข้อที่1 ล้าน ดังลั่นบ้านกันหมาตาย ว้าวกลับรถ ใช่ เออ กินฮอตโบเกอร์ มากวนตีน ไม่ถนัดมุมมองนั้น